ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม SmitE นะครับ ก็มาเริ่มมาเล่นเกม FURI นะครับ เกมใหม่นะครับ จาก Steam เลย ก็วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ เป็นเกมแนวฆ่าบอสมั้งรู้สึก โอเคเริ่มกันเลย ฉันได้ยินเสียงพายุ
Wake up.
ได้เวลาที่จะตื่นขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า กดปุ่มนี่เพื่อเริ่มอ๋อไหนลองเช็คก่อนครับ How to play นะครับ Shoot Slide ยังไม่สอนเลยเลย ช่างเหอะ Display Time and Count Timer Counter ไม่รู้นะครับ เราตามที่มันบอกไว้ก่อน อ๋อ frame rate มีแค่นี้เหรอ Cancel ได้ไหมเฮ้ย เดี๋ยว ก็แบบเดิมดีกว่า มา เบาเสียงเพลงกันหน่อย ใช้เมาส์ก่อนได้ไหม โอเค New Game กันเลยนะครับ อืม เอาสายแบบปานกลางเนอะ เกมจะสมดุลนะครับ อันนี้คือเขาแนะนำเลยนะครับ โอเค เอานี่ฟูเรียแหละ ระดับปานกลาง ภาพอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ แต่เป็นเกมในภาพการ์ตูนที่ผมชอบแล้วนะ อืม ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแฮะ เหมือนบรรยากาศตอนที่ผมแคสเลยครับ เย็นวันอังคาร เราถูกจับอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะเป็นตัวเรานะ ไม่หรือว่าเราเป็นตัวที่จะมาช่วย ใครเดินมา นายเป็นอาวุธ ตัวนำแห่งความตาย และตอนนี้นายไม่ใช่สิ่งนั้นแล้ว เหี้ย ฉันจะฆ่านาย อีกหลายรอบ หลายๆรอบต่อไปเรื่อยๆ ฉันคืออนาคตของนาย และทุกอย่างจะช้า และความสวยงามจะต้องตายลง
I hear thunder.
ฉันได้ยินเสียงพายุ พิทพิท
Time to wake up.
ได้เวลาตื่นขึ้นแล้ว ฉันจะไม่ไปที่ไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่ที่นี่กับนาย
Shake your head.
เขย่าหัวของนาย
It's time to go.
โยกหัวของนาย ได้เวลาที่จะไปแล้วแหละ
See what they did to you?
ดูว่าเขาทำอะไรกับนาย
Pull yourself together. Get out of prison.
เอาตัวนาย คิดเอาไว้ว่านายต้องออกจากคุกนี้ไปให้ได้ เดี๋ยว แค่นี้เหรอ อ๋อ มี
The jailer.
ฆ่าคนคุมคุก
Fight for your freedom.
สู้เพื่ออิสรภาพของนาย ไอ้ไอ้นี่เหรอครับ ตัวที่ทำให้เราเป็นตัวนายแห่งความตายเหรอ อืม ภาพก็เป็นภาพการ์ตูนแต่เงาก็สวยนะ
Kill him.
เออ คนนั้นคือกุญแจ และนายต้องฆ่าเขา และนายจะเป็นอิสระ คนคุมคุกที่มาคุยกับเราเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่น่า เดินน่ะ โอเค อ๋อ เดินอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเดินอัตโนมัติ ผมไม่ได้เดินนะ อ๋อ กด A การเดินอัตโนมัติเหรอ เนี่ยผมกด A นะ พอไปแล้วก็ โอเค เดินเองด้วย อ่ะ โอเค อืม ชึบ ทุกก้าวที่นายเอามาจากฉัน ฉันจะทำให้นายได้ถูกชดใช้ นายต้องฟังฉันนะ ถ้านายฟังดีๆ นายจะไม่ได้หนีออกไป อ้าว ดูถูกแล้วกันอย่างนี้ โอ้โห คือหนทางกลับสู่โลกเหรอ ฉันพานายขึ้นมาบนนี้ มันไม่ใช่ มันเป็นทางง่ายมาก และมีทางยากด้วย นายต้องเลือกเรานะ ฮ่าฮ่า เป็นทางเลือกที่ถูกเนี่ย เป็นทางเลือกที่ฉลาดมาก ประชดนะครับ มึงคิดว่ามึงเจ๋งนะเหรอ กดอะไรฟันวะ อันนี้คือบิงเหรอ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อเนี่ย อันนี้คือยิงปืนเหรอ โอเค อืม เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย action มันกันไอเนี่ย ฟัน โอ้แพนี่คือ parry เหรอ ผมจะบอกว่า action มันไอ้นี่นะครับ action มันกัน เอ้ย เอ้ย แป๊บเดียว ชุบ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  ชุบ อือชุบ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  parry เป็นแล้วเว้ย ชุบ เอาเฮ้ย แพ parry ชุบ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  ชุบ อ่า ใช่เหรอว่านายพอจะออกมาที่นี่ได้นะ แต่ฉันจะทำให้นายเจ็บที่สุด อ๋อ เป็นเป็นกระสุนเหรอ อ๋อ ชุบ เอ้ย เดี๋ยว เพียง อ่า ชุบ โอ เพียง เพียง โอเค ไปฟัน ชุบ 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 แพ parry ได้ไหม ชืบชาร์จ อือ ตายครับ อ้าว ไม่ตายเหรอ ปึ๊บ ชุบ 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 เอ้ย หนึ่ง แบบเดี๋ยว parry parry ชึบ สแลช อ่า ก็แล้วนี่หว่า ก็เลือดบอสมันก็ขึ้นเหมือนเดิม มาว่ะ อ๋อ เลือดบอสมีเลือดหลายช่องนะครับ อันนี้ไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ชึบ อ่า หลบ หลบ ชึบ อ่า ชึบ อืม ชึบ อ่า ชึบ อืม ชึบ อืม ปั๊บ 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 เอาไงครับ เอาไงครับ ชึบ อ่า เอาไง เอา เอาไงครับ เอาไง เอาไงครับ เอา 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 อุ๊ย เฮียไม่นัด มา มาสิครับ ปึ๊บ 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 พอได้ยังครับพี่ เข้าไปได้ไหม ไม่ได้นี่หว่า อ๋อ ต้องยิงปืนสวนใช่ไหม นี่ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เลือด ดอก ชุบ ชุบ อ่า โอ้ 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 เดี๋ยว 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 อันนี้ the heart แพรี่ อ่า โอเค ต้อง ต้องหลบตรง ตรงที่มันไม่มีขึ้นใช่ไหม ชุบ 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 โอ้ หลบ หลบไม่ทันอะ ชุบ หลบ หลบ ชุบ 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 อ่า เอาไง เอาไงครับ อีก อีกจังหวะไหม ปึ๊บ ชุบ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ย เอาแล้ว อีก เราเหลือแค่ชีวิตหนึ่ง นายคิดว่านายจะออกไปจากที่นี่ได้เหรอ ดูตัวนายดิ ตัวตลกทั้งนั้น มาครับ ชึบ อ่า ปึ๊บ ชึบ ชึบ เอ้ย หลบตัว อันนี้ต้องหลบ ตรงนี้ต้องหลบ ลืม ลืม ชึบ ปึ๊บ ชึบ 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 อืม อุ้ย เฮ้ย ชึบ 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 อ่า เอาไง มันคงจะสนุกมากนะ แต่ได้เวลาที่จะเอาจริงแล้ว ก็หยุดพูดเถอะครับ เริ่มจะเบื่อกับการ ปาก ฉันจะระเบิดพลังของฉัน นาย มันจะต้องเจ็บอย่างแน่นอน หรือจะไม่เจ็บดี แล้วแต่นะ ฉันจะสอนบางอย่างความเจ็บที่แท้จริงกับนาย ยังไงเอ่ย ชุบ เอามา เอา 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 เรื่องเรื่องมาก ต้องยิงเหรอ ชุบ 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 ยังไงอะ พืบเอาไงเอาเอาไงเอาไงเอาเอาชื่อเอาโห เอาจริงเอาจริงเหรอครับผมยังไม่รู้ว่าจะเอาจริงตรงไหนเลย นายคิดว่านายจะจัดการฉันได้เหรอได้สิครับ ฟันฟันมาสิ ปล่อยปล่อยกระแสลำ ลำแสงเลเซอร์อุลตร้าแมนอะไร ชุบชุบ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้ยยิงกว่านี้เหรอเกียนไปแล้วมึงอะ ชุบ ชุบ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  อุ้ย อ๋อแพ้แพรี่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว ไม่มีทาง โอ้ยขอขอเลือด <laughs> ฮ่าฮ่าควาย เอ้ยผมแพ้พี่แล้วนะ ไม่เป็นไรเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอันนี้ต้องชึบอ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ต้องหลบอย่างอย่างเดียวดีกว่าเนาะ อ่าต้องค่อยๆใจเย็นนะครับ เฮ้ยอยากไม่ใช่เลือนนะ ชึบชึบจะตายไหมแล้วเนี่ยผมมองไม่เห็นเลือดนะครับ ชึบ action มันบัง ชึบ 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 โอ้ มึงคิดว่ามึงจะแดกกูเหรอเอ้ย อ่าโอ้โอ้โหอะไรวะกากวะ นายคิดว่านายจะจัดการฉันได้เหรอมองฉันดิมึงนายแค่ตัวตลกน่ะมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยกระดากหลัง หน้ากากหลังหัวมึงอะ ชุบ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  ชุบอือมาดีมา ชุบ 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 เดี๋ยวนี่อะไรชุบมึง เอ้ยอือ ปาบ ไม่เข้าเหรอ ปึ๊บปึ๊บชุบอึเอ้ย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  เอ้ยมึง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 อะไรครับอะไร อะไร มึงก็เด็กๆเกินไปนะบางทีอ่ะ กูจับจังหวะมึงได้ไงก็ท่าเหมือนเดิมตลอดอะ มึง ก็แบบเดิมปะเนี่ยเออก็แบบเดิมกูก็ยิงปืนกับมึง ออกออก เอ้ยแพรรี่ได้เว้ยเฮ้ยอะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว แพรรี่ได้ แพรรี่ได้แล้วเว้ย ชื่อโอ้โหอุ้ยแพรรี่ได้แล้ว ฉันจะกลับพานายกลับเข้าไปในคุกแล้วจะล็อกนายอีกครั้ง ไม่ได้แล้วครับไม่ได้หรอกครับ บอสตรงนี้รู้สึกเกมนี้จะเป็นเกมที่ฆ่าแต่บอสปะ อู้ มึงอะอะไร ตีอะไรกันแรงๆแบบนี้ จากปะลูกลูกผู้ชายเขาทำกันน่ะ อุ้ยโอ้โหมีมีโต้กลับโต้วาที โอ้โหโอ้ยเกือบเกือบ อือเกือบเกือบบอกอะไรว่าเกือบ มามามันกันเถอะ อืออืออือ อือ อือแพรรี่ได้แล้วเว้ย อือ ชึบ แหมอยู่นั่นเหรอ ต่อสิครับอาวุธกับอย่างนี้ ชึบโอ้โหเกือบแล้ว ไม่ล่ะ ไม่มีทางทางทางพี่ ทางพี่ทางน้องคุณเหรอ อ่าอย่างไรก็ได้เก็บเลือด ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบต้องใจเย็น ชึบ ชึบโอ้ ชึบ นั่นแหละรอยเลือดรอยเลือดพี่ เลือดพี่เลือดเลือดน้องโอ้โหเฮ้ยมันจะรุนแรงเกินไปแล้วนะเอ้ย ชึบ ปึ๊บปึ๊บโอ้ โอ้พอพอก่อนนะพอ พอก่อนนะเลือดเหลือหลอดเดียว มามันกันมันพี่ ชื่อชื่อ มึงมึง มึงอะไรโหเลือดเหลือโอ้ยเยี่ยม คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว เราจะกลับไปด้วยกันนะแล้วเราจะจบมันไปด้วยกันเฮ้ยมันเปลี่ยนหน้ากากแล้วหน้ากากอะไรเนี่ย ก็ท่าเดิมเปล่าวะ กูต้องการเลือด เว้ยแต่แอมโอ้โหมันเร็วอะเปลี่ยนร่างแล้วเร็วนะจ๊ะไอ้น้องสาว อุ้ย ชึบชึบชึบ มือ บ้า อือชึบชึบชึบอือโอ้ แบบโอ้โห มามาบนอะไรบน บน ชุบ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 เฮ้ยมันเร็วอะ แต่เร็วกว่าเว้ย น้อง พึบพึบพึบ พึบพึบพึบ พึบพึบ พึบพึบ โอ้โอ้โห อือ พึบ ชุบชุบชุบ ชุบอืม เอออย่างน้อยเก็บได้ก็เหมือนแลกกันเปล่าวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าหลบได้เว้ย ปึ๊บปึ๊บ จังหวะนี้ต้อง ไม่ได้วะ ชึบโอ้โห ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ ชึบชึบ เอาใหม่เอาใหม่ อืออือ โอ้โหอะไรวะ ไม่มีทาง ชุบชุบ ปึ๊บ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  ชุบ ชุบชุบชุบ เอ้ย ตายไหม อุ้ยน่าจะตาย โอ้โห กากเกินไปแล้วนะเอง ชุบโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เออ เออ เอ้ย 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 เอาไงดี ตายเหยสัตว์ โอ้ยเอ้ย ไม่มีทางพ่อมึงอ่ะ อ่ายิงแบบนี้ไปเรื่อยๆมึง ตายไหม จะทำแบบนี้มึงไปทั้งเกมเลย มึงต้องมึงต้องการมึงต้องการอะไรวะ เอ้ย เฮีย กลับมัน กลับมานี่เหรอ โอ้ย โดนได้ไงวะ ปึ๊บ ปึ๊ช อ่ามีระหว่างหลบกับ ชุบโอ้โหอะไรวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บโอ้ย ชึบชึบโอ้ยเอ้ย เอ้ย ชึบ ชึบอ๋อ ชึบชึบโอ้โหย ไอ้ แพ้แน่เลย พับปับ อืออือโอ้โห ขอขอขอเลือดหน่อยได้ไหม โอ้โห เฮ้ย อีโห ปับ เออ ไม่มีตำนานเหรอ ไม่มีตำนานเหรอ ปึ๊บปึ๊บ ปับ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 โอ้โห อือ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  อืออ่ะ โอ้ โอ้ได้เลือดมาหนึ่งหลอด ภาพ ปึ๊บโอ้โหโอ้โห หน้า จี จี ดับเบิลยู พี โอ้จบละกัน
I know you can do it. You were so close.
Continue มาเอาใหม่ อ่าเอาใหม่ครับ ไปเริ่มใหม่มา อืม ปึ๊บ ชุบ คิดจริงเลเซอร์แข่งกันเหรอ สวนกลับไปแล้วเว้ยไปฝึกมา อืม ชึบชึบปาบ ชึบชึบ ชึบชึบ กลับมานี่โอ้โห ปาบ ชึบปึ๊บปึ๊บ ชึบ ปาปาปาปึ๊บ ปึ๊บอ่าเรียบร้อย ชึบ ชึบชึบ ชึบปึ๊บ ปาบ ชึบ จับจังหวะได้แล้วเว้ย ปาบ โอ้เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว ปึ๊บ ปาบเอาไงเอาไงมา จะสำเร็จไหม โอ้ย ไม่มีทางที่นายจะกำจัดฉันได้หรอก มา มาดูกันสิ นี่ต้องต้องเคลียร์ทางให้เรารอด ชื่ออ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มา เคลียร์ทางก่อนเคลียร์ โอ้โหโห เดี๋ยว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  อ่าโอเค ชึบมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยปึ๊บปึ๊บ ฉันจะฆ่านาย แล้วแต่ โอ้โห ชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อ โอ้โห ได้แล้วเว้ยเอ้ยชื่อ อ่า เด็กๆ โอ้ กว่าจะสำเร็จ อะไรวะมองหน้าเอ้ยจะอ๋อเตะ ฆ่าไหม เสียง น่าจะมีตัวเลือกนะว่าให้ฆ่าหรือไม่ฆ่า ชึบ โอ้ my goodness นายจะแตกหัก นายจะกลับไปที่คุกแน่นอน ชึบ แทงไปแล้วไม่ทันละ อืม
Bravo!
บาโว ดีมาก
Excellent! What a thrill!
ตกใจ ไหมมันไม่ใช่ครั้งแรกนี่ใช่ไหม
Not your first time, right? Anyway, the good news,
ยังไงก็ตามข่าวใหม่ ข่าวดีใหม่ก็คือ
one step closer to freedom. The bad news?
เรา เริ่มใกล้เข้าสู่ความอิสระแล้ว แต่ข่าวร้าย
More
คือ
out there waiting for us.
มีอีกหลายคนที่รอนายอยู่
But don't worry, I know them.
แต่อย่าคิดมาก ฉันรู้จักพวกเขา
I can help.
ฉันสามารถช่วยนายได้
Believe me,
เชื่อฉัน
waiting at the end of all this
อะไรที่รอถึงจุดจบ
is so worth the trouble.
มันเป็นจุดเชื่อมต่อทั้งหมดเลย
You and me,
ฉั
we're in the same boat now.
นและนายเราจะเข้าด้วยกันและ
Now let's get the hell out of here.
แล้วออกจากที่นี่กันเถอะ อืม โอเค ลอง ออกดู
Way down there lies a free world.
ทางนั้นคือทางแห่งอิสระ
A world of peace and light, where you're free as the wind.
เวอร์ โลกแห่งแสง
And you know what?
ที่มีแต่ลม
We're going to get there.
โอเค ออก ชึบ ฟูรี่ อ่า โลกไหนเนี่ย มาโลก เหมือนจะเป็นแบบ อืม อ่า เป็นเดินต่อ ไอ้นี่ลอยได้เห รอ
You what I know on the way.
ฉันจะบอกนายเกี่ยวกับทางที่ฉัน รู้
Don't expect all the answers.
แต่อย่าแต่อย่าตอบคำถามวนนะ
It's all about what man does.
มันคือสิ่งที่คนหลายคนทำไม่ต้องทำกันหรอก เดี๋ยว อืม เย็ดผ้าผิวไหว โอเค ชน ชน อ๋อ ไม่ชน อืม นี่ทางทางไหนเนี่ย
That, my friend, is a prison.
นี่คือเพื่อนฉันแหละ มันเป็นคุก
A prison within a prison.
คุกที่ไม่มีแม้แต่คน
<laughs> A very clever
และเริ่มจะล้างแล้วแหละ อืม ต้องเดินไปทางไหนอะ ทางนั้นเหรอ โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็นี่ก็เข้ามาสู่ในคุกที่น่าจะเกี่ยวกับพวกพลังงานไฟฟ้าใช่ไหม โอเคครับ สวัสดีครับ